สืบเรื่องราวหนังตะลุงทุ่งขมิ้น ศิลปินคุณตัดไว้บ้านนายแซง เมืองจะนะจะนำคำแสดง ประจักษ์แจ้งนักแนนบนแผ่นดิน รูปตลกประจำกายชื่อนายโท ปุงกะโตตลกมัวไปทั่วทิน ขึ้นชื่อว่าแซงนังคนฟังยิน ยกเรื่องกินกับไอโทคนโฮฮา กลิ่นคงเหมือนเผ็ดคนเล่นเงา นาแปดสิบหก หนังแสงโทเป็นหนังตะลุงที่ชื่อดังอีกคณะหนึ่งของอำเภอจะนะจังหวัดสงขลา โดยมีตัวตลกเอกคือไอโทเป็นสัญลักษณ์ประจำตัวจนได้ฉายาว่าแสงโท แสงทองคงหรือหนังแสงโทเป็นนายหนังตะลุงชาวตำบลคุ้นตัดไว้อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา เกิดเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า มีพี่น้องสามคน เป็นลูกของนายฤทธิ์นางพูดแก้วทองคง บิดาของนายแสงก็เป็นนายหนังตะลุงมาก่อนชื่อว่านั่งฤทธิ์ นั่งแสงมีพี่น้องด้วยกันรวมบิดามารดาสามคน คือนายเกลือนทองคงและนางซ้อนทองคง จบการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่หก จากโรงเรียนคุณตัดไว้ เมื่ออายุครบยี่สิบเอ็ดปี ได้อุปสมบทณวัดคุณตัดไว้หนึ่งพรรษาลาสิกขาบทแล้วแต่งงานกับนางสาวแพรชัยพรหม มีบุตรด้วยกันเจ็ดคน นางแสงโทเสียชีวิตเมื่ออายุได้หกสิบเจ็ดปีเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสอง การเล่นหนังเริ่มแรกของนางแสงโท อาศัยความชอบใจรักและมีความจำที่ดีของนางแสงโทเป็นหลักในการผลักดันให้มาเล่นหนังตะลุงทั้งๆที่ตอนนั้นพ่อคือหนังฤทธิ์อยากให้เรียนต่อโรงเรียนฝึกหัดครูที่ท่าชะม่วงรัตภูมิเดียวนี้ การฝึกหัดครั้งแรกอาศัยใบมะปรางนำมาฉีกให้เป็นรูปร่างและทำเป็นตัวหนังตะลุงมาเฉิดเล่น น้อยมากที่จะได้ฝึกกับของจริงเป็นจริงเป็นจังจากพ่อคือหนังฤทธิ์ด้วยความใจรักและความจำที่เป็นเลิศ จึงได้เล่นตามงานต่างๆในละแวกใกล้เคียง จนกระทั่งได้พบกับนางรุ่นประจา จึงได้รับการครอบครูเป็นศิษย์ของนางรุ่น การแสดงหนังตะลุงของหนังแสงโถอาศัยกลอนสดในการแสดงไม่มีการบันทึกใดๆทั้งสิ้น การพูกเรื่องก็อาศัยหน่วยความจำของสมองในการพูกเรื่องแตกเรื่อง การเล่นหนังตะลุงในแต่ละแห่งแต่ละครั้งจะไม่ซ้ำกัน ไม่ว่าจะเป็นการเล่นสักกี่คืนกี่แห่ง สำหรับมุกตลกก็เป็นมุกสดที่อาศัยแวดล้อม จากสถานที่ที่แสดงเช่นว่า ตัวบุคคลในพื้นที่สถานที่มุกการเมืองการปกครองท้องถิ่นซึ่งเป็นมุกตลกที่ต้องคิดลึกๆหรือคิดแบบคำพ้วนแต่หนังแสงโถไม่นิยมหรือไม่ชอบมุกที่ไม่สุภาพ มุกซ่อแง่ซ่องามหรือซ่อไปทางในทางที่ลามก ตัวเด่นหรือตัวตลกที่สำคัญของหนังแสงโถ นอกเหนือจากที่จะเป็นตัวปกติอื่นๆแล้ว มีไอ้โถเป็นตัวเอก ไอ้คงอินไอ้แข้งไอ้ทองจางไอ้โฮยอีคำจันไอ้นู่นเหนื่อยหรือซี่นกแขด อยากบาการตลกของหนังแสงโถเป็นการแสดงที่สอดแทรกการเดินเรื่องหรือการสนทนาระหว่างตัวตลกไม่นิยมให้ตัวตลกสนทนาหรือพูดตลกกันจนนอกกรอบของการเดินเรื่อง มักจะบอกลูกศิษย์อยู่เสมอว่าอย่าให้ตัวตลกสนทนากันมากจนเกินไป จนทำให้การเดินเรื่องเสียหลัก ให้เพียงแต่สอดแทรกเป็นครั้งคราวและอยู่ในกรอบของเรื่องไม่นิยมให้ตัวตลกร้องเพลงด้านเครื่องดนตรีประกอบของหนังแสงโถเป็นแบบดั้งเดิมจริงๆคือมีปีโทนทับกลับชิงกลองทุงโซ่อูโซ่ดวง เพราะฉะนั้นในขณะหนึ่งของการแสดงหนังตะลุงมีประมาณ แปดถึงเก้า คน โดยจะมีค่าราดหรือว่าค่าว่าจ้างคืนหนึ่งประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยระยะทางและความสนิทสนมเป็นการส่วนตัว การแสดงส่วนมากจะเริ่มแสดงตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาพักเที่ยงคืนถึง หนึ่งนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วแสดงต่อไปเลิกประมาณตีหกครึ่ง หลายๆครั้งที่หนังแสงโถเล่นง่ายฟรีๆยกเว้นลูกคู่คนละประมาณหนึ่งร้อยบาทเพราะความสัมพันธ์ส่วนตัวหรือการพูดคำมั่นสัญญาไว้แก่กัน จึงจำเป็นต้องไปเล่นหนังไห้ในภายหลัง การแสดงของหนังแสงโถ จะบอกหรือจะเตือนศิษย์คนรุ่นหลังๆว่าต้องยึดถือแบบโบราณ เพราะการแสดงเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงภูมิปัญญาปฏิภาณไหวพริบและความจำของนายหนังเป็นสิ่งที่สำคัญหากคิดว่าจะลอกเลียนแบบจากคนอื่นหรืออาศัยการเขียนบทเขียนกลอนแล้วไปอ่านบททำกลอนหลังจอไม่ใช่นายหนังตะลุงที่จะเรียกตัวเองไว้ว่าศิลปิน นายแสงทองคงซาบซึ้งมีใจรักการแสดงหนังตะลุงมาตั้งแต่เด็ก ทั้งนี้เพราะนายฤทธิ์ผู้เป็นบิดาเป็นนายหนังตะลุง นายแสงจึงได้ฟังกลอนจากบิดา และได้ดูบิดาแสดงอยู่บ่อยๆ เมื่อออกทุ่งนาเลี้ยงวัว ก็มักจะเก็บใบไม้มาเชิดเป็นรูปหนังตะลุง และร้องกลอนด้วยความสบายอารมณ์ จากลักษณะที่นายแสงแสดงออก นายฤทธิ์จึงเห็นแววว่าบุตรจะเป็นศิลปินได้ จึงหัดให้เล่นหนังเมื่อนายแสงอายุได้สิบสี่ปี นายแสงหัดหนังอยู่ปักหนึ่ง บิดาก็เสียชีวิต จึงได้ไปหัดต่อกับนางรุ่นบ้านประจา อำเภอจะนะ ในขณะที่นายแสงหัดหนัง ญาติพี่น้องและเพื่อนบ้าน ได้ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ โดยการช่วยเหลือซื้ออุปกรณ์การแสดงเกือบครบชุด มีเพียงกลองและทับเท่านั้นที่ต้องจัดหาเอง นายแสงออกโรงแสดงอย่างจริงจังหลังจากแต่งงาน คุณลักษณะที่ทำให้เขามีชื่อเสียงขึ้นมาก็คือความสามารถในการแสดงตลกรูปไอโท ซึ่งรูปนี้มีนิสัยกินจุบกินจิบ เห็นอะไรก็นึกแต่อาหาร กินไปเสียทั้งหมด ด้วยเหตุที่เขาแสดงรูปไอโทได้ถูกอกถูกใจผู้ชมจึงได้สมญานามว่าหนังแสงโท นายแสงแสดงหนังอยู่ในเขตจังหวัดสงขลาเป็นส่วนใหญ่ สำหรับต่างจังหวัดไม่ค่อยได้ออกไปแสดงบ่อยนัก จังหวัดที่เคยไปแสดงได้แก่ ยะลา ปัตตานี นราธิวาส และพัทลุง เคยประชันกับหนังที่มีชื่อเสียงในสมัยเดียวกันก็หลายคณะ ได้แก่ หนังเอี่ยมเสือเมือง หนังชมบ้านน้ำใจ สงขลา หนังกิมเซงปัตตลุง หนังหนุ่ยปัตตานี หนังเชยเฉียวชาญ หนังจวนบงลา เป็นต้น เรื่องที่นายแสงชายแสดงทุกเรื่องเป็นเรื่องจักจักวงวง เรื่องที่ชอบแสดงและทำให้นายแสงมีชื่อเสียงก็คือเรื่องสิ้นสาคร ซึ่งมีความสนุกหัวเราะได้ตลอดทั้งเรื่อง นายแสงเป็นคนที่ยึดมั่นในแบบแผนการแสดง จึงดำเนินตามรอยครูทุกอย่าง เป็นคนตรงต่อเวลา ซื่อสัตย์ต่อเจ้าภาพ ถ้ารับขันหมากแล้ว จะต้องไปแสดงให้ได้ นายแสงมีนิสัยร่าเริง และใจคอเยือกเย็น มาตั้งแต่เด็ก เวลาแสดงหนังตะลุง ถ้าถูกผู้ชมส่งเสียงด่าว่าในทำนองเสียเสียหายหาย หรือไม่พอใจก็สามารถข่มใจได้ และแสดงหนังไปเรื่อยๆ เหมือนกับว่าไม่มีเหตุอะไรเกิดขึ้น ด้วยลักษณะเช่นนี้ เมื่อนายแสงมีอายุล่วงเข้าวัยชรา จึงเป็นที่รักใคร่นับถือของลูกหลานและเพื่อนบ้านและแฟนหนังตะลุง ขอขอบคุณข้อมูลจากหนังสือตามหานายหนังตะลุง นักเล่านิทานในยามวิกาลเล่มที่หนึ่ง จรูญ อยู่ทอง ศิลปินดีเด่นจังหวัดสงขลา สาขาวรรณศิลป์ ปี สองพัน ห้าร้อยสี่สิบแปด รวบรวมเรียบเรียง เป็นยังไงกันบ้างครับกับประวัติของหนังแสงโทครับคลิปนี้ก็ได้สาระกันไปไม่มากก็น้อยนะครับ เอาเลยครับก่อนเดี๋ยวจะจบคลิปก็ช่วยเป็นกำลังใจครับช่วยกดแชร์กดไลค์แล้วก็ช่วยกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องประทุมศิลป์สตูดิโอด้วยนะครับ ท้ายคลิปนี้ครับผมอาจจะหาแนวการแสดงแนวคลิปของหนังแสงโทมาไม่ได้แต่ผมนำการตลกรูปไอโทการพูดรูปไอโทมาฝากกับทุกท่านครับซึ่งวันนี้ผมจะนำการพูดรูปไอโทซึ่งถอดแบบมาจากฐานเลย ถอดแบบมาจากหนังแสงโทเลยนั่นก็คือการเล่นไอโทของหนังนักครินทร์จาโต้งครับ จะสนุกแค่ไหนจะแรงเป็นนันปลือจะถูกใจฐานไหมครับก็ไปรับชมในคลิปครับคลิปหน้าผมจะเสนอเรื่องอะไรครับก็อย่าลืมติดตามชมไปด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
นี่ยังโม่ โม่เจ๊ทหารเชื้อ อยู่ตรงนี้เจียงยิงมาตะโต มาตะ ยังจะจ้องทหารเชื้อหรอกต้องให้ครอบเจ๊ทหารเชื้อ นั่งอยู่ตรงนี้ไม่รู้เบิกเงินเนี่ยไหม เงินจันก็ให้จังหวะตั้งเจ็ดแปดเก้าช่องเลยอยู่ ใครเชีย ถามทำไมว่ากูคือใคร ช่วยใจ ไม่คิดว่าพอใคร เฮ้ยไง ถ้ากองใจลองเริ่มดูใกล้ๆว่ากูมาจากไหน เคยฆ่าใครมาแล้วเท่าใด บัก ลองเริ่มดูใกล้ๆ ไอ้กูก็จักสงสัย มันแรงสระเอ้ยทั้งชุด เสียงนั้นไม่ใช่เสียงไก่ สงสัยว่าไอ้เหนื่อยน้องเมากู เออ มันต่อสระอูไปกูก็เสริมสระอูต่อไปว่าสำหรับกูเนี่ยกูไม่ได้สู้ เรื่องตายกูไม่รับรู้เป็นเรื่องของสู้ เรื่องกินนั่นเป็นเรื่องของกู ผักจุ่มบุดู ผักกาดมันต้องต้มหมู ส้มตำนั่นต้องใส่ปู เออและที่นี่ยำปลาดุกฟูที่นี่จีปลาหมึกไก่พ่อฮูฮู แล้วที่นี่ต้มเปียกซากู้แล้วแกงปลาลาปูแล้วกินลกจมพู ถ้าซื้อลำไยต้องเหลืองก็เจ็ดสีจมพู ยกมาตั้งแต่ว่ากูไม่สู้เลยเดี๋ยวกูว่าหลกมา เออ มึงตอนนี้ไปแล้วไม่ความมากูก็ไปแล้วนู่นนี่ก็ออกมา ว่าแล้ว ไว้โลกชัดนี้ เออกูเคยได้รับภาษาอังกฤษว่าโมวิสตา อยู่รอว่ามาอ๋อ ผมตุ้ยน้ำไล่ใช้ประจันอย่างนั้น ชุบล็อกจอบรถยามา จอบไปอบอาบนวดเทโนรา จอบเบอร์ยี่สิบห้า และได้เอ็ดกลับมาไอ้แมว ผู้มีรูปร่างสูงโปร่งบอบบางเบาวิวประดุจดังปุยนุ่น แม่มีผิวกายก่อนกลางจะ body is black ติดไปกังยาที่ควันดาลี่ตั้งเล็กน้อยก็ยังไม่ย่อยในบทบาทการแสดงก็นั่นนี่เป็นดาราโกแข้งของแซมไม่กินไต แซมไม่กินไต อะไรไรอ่ะ ก็ว่าอยู่รันนั่นเออ สมบัติเจริญ เออมาได้ปรำกันในการ เออ แม่ แม่แล้วบริษัทไหนหลายในเออที่ตาถูตาบอดตากว้างป้ามึงไปแสดง บริษัทเคดอมินโปรดักชั่น ถูกว่าไว้ทะเบียนนั้น บริษัทนี่ก็ชื่ออุบาท มึงอะไรอูมึงอะไรอุบาทฟังให้ดีแต่ก่อนเคโดมิล ก็ เค ดี โอ โด เอ็ม ไอ แอล เค มิลแปลว่านุ่มไม่ห่าง มึงอะไรอุบาทเองเออแต่วันนั้นกูยอมรับว่ามึงอุบาท ไอ้เต็งกับกันนะมึงกันนี่ คือไม่ความว่าในโยนี่นะ เออไม่ความว่าให้เราเข้าใจจะด้วยกันว่าการเลือกของผู้แสดงนี่ ก็ไม่คำนึงกันแล้ว ดาราในยุก็ไม่เอากันเลยที่รูปร่าง สูงโปร่งมุกดงเหมือนรังกรามเป็นหมัดหมัด ในยุไม่ความมาเม้นเหนือพระเอกหลังคนหน้าแองแข็งเดียวก็ยานวันลีบก็ได้เป็นพระเอกลุย อ่านะมาม้ำอยู่หลังคน ก็ที่บทบาทมันนู้ เกลียดตรงนั้นนั่นแหละใช่ไหมเพื่อนมันในตัวนู้จัด ไอ้ตัวนู้ไอ้จอมยาช็อกมันคิดว่า ไอ้เราอยู่ในในอยู่ทำงานน้อยกว่าล่าง โอ้เป็นนอปอวางให้ดีก่อน เดี๋ยวร้านก๋วยเตี๋ยว กวาดล่างปลื้มกินเนื้อจะตักปลื้มตัวก็กวาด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 นั่นแหละก็ใส่ผู้เราแหละป้าไปล่าง แต่ว่าเนื้อปลาตาที่เดียวกูหยุด ปลาตากับพ่อก็คอก็จะคอไม่ปลาตาเดี๋ยวมันจะตั้งกว้างหน่อยดิ ตัวกับอู้ตาเออแหละนะแกงกูตา ตอกหลังพ่อน ที่นึงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งฝีมือชั้นเยี่ยมอย่างหนึ่งคือผสมเหล้า ผสมเฮนเนสซี่อะไรมันไม่เวลาเขากินเลี้ยงตรงไหนเหล้าเนี่ยเขากินเลือดจอกส้มๆใส่แก้วเดียวกันแหละหมึกกูนี่ ส้มเหล้าส้มเหล้ากินมึงดอกเออ นี่มาแต่ไหนเดี๋ยวมาแต่งานวัฒนธรรมสามสี่ ไปเที่ยวแล้ว วัฒนธรรมเขามีอะไรมั้งว่างๆเลยอันนี้วัฒนธรรมก๋วยเตี๋ยวดอก ใส่เอ็นได้ยินในร้านก๋วยเตี๋ยวกี่ดอก เอาเอาเอากี่ดอกไม่ไม่รู้ได้ใส่กี่ดอก ได้ยินแต่มันนี่กี่ดอก ก๋วยเตี๋ยวปทุม จานนั้นกี่ว่าไม่แล้วกี่ว่าเดินมาถึงข้างหน้านู้กี่ว่าไม่แล้วกี่ว่าก็เอออะไรแต่นี่ก็ใกล้ก๋วยเตี๋ยวโฆษณา ทำไมอ่านไปไม่นึกว่างานวัฒนธรรม อ่าประสบประสรุปเลยครับวัฒนธรรมก๋วยเตี๋ยว อ่านี่นะก๋วยเตี๋ยวนะก๋วยเตี๋ยวเนื้อชามหนึ่งไม่มากนะยี่สิบบาทนะเนื้อชิ้นหนึ่ง เส้นมันสองใหญ่ แล้วแป้งคิดว่าระเบิดเลยคิดว่า สัปดาห์ผลไม้วันนี้มีผลไม้มานะ มากมายด้วยกันนะเช่นลูกโท ผลไม้ไทยอะ ลูกโทลูกขลบนะ แต่ดังนั้นก็ยังมีนะแต่ยังว่ากินแล้วนะรู้สึกว่าจะเปลี่ยนสีนะ ในลิ้นไปหน่อยนะดำๆมันลูกเหล แล้วก็เข้าไปในป่าลูกทำเป็นตะไคร้ ระวังนะลูกขำป้อมกับลูกจริงใจอยู่คล้ายๆกันนะ อย่ากินลูกจริงใจเข้าไปอย่าคิดว่าลูกขำป้อมนี่ผลไม้ไทยอะนะผลไม้ไทยอย่างหนึ่งใกล้ๆมังคุดคือลูกวาถ้ากินไปมากๆแล้วหลักขึ้นหลักลง อ้วกออกลักดำหลักเขียวมาเลย เว้ยตัวนี้แหละอาจารย์ผมอย่าไปรู้ว่าเวียนหัว มันเที่ยวไปไหนไม่รู้เที่ยวจับเราต้องตัวไต ไปเล่นมาแล้วพี่จริงจังแล้วมันอยู่แล้วออกจ้ะ เปลี่ยนแรงไม่เล่นเรื่องไง ตอนนี้กำลังจะไปเป็นคนซอกนองนองใหญ่อยู่นี่ ไหนแม่กี้ สาวไม้หน้าแปดจะคิดว่า มันเป็นเจ้าไว้ได้โชว์เรื่องหนังสือพิมพ์วิเคราะห์บอกชิงงนบอกแต่อยู่ในหลุมน้ำชิ้นถูก พวกนี้ไม่ใช่เป็นโรคอะไรไม่ใช่ผิดปกติอะไร มันผิดปกตินะคือใหญ่ผิดปกติ น้องใหญ่ จอบไม่แน่ใจไม่ใช่ไปเองควักเบียร์เปื่อนไปห้าสิบบาท ควักไปไหนควักไปเลย เปื่อนรับมาบรรยายบรรบรรยายให้ควังเรียกว่าให้เลี้ยงกระเหล่ากี่หรอ อาจารย์ก็บรรยายก็เรื่องความหมายกับอาจารย์เยี่ยมเหลือเกินคิดว่าเป็นปรับปดเลย ตั้งแต่ว่ามันก้าวไปถึงไหนมันลูกเลี้ยงเนี่ย รู้ไปยังไงวะ รู้วะเดี๋ยวมึงก็มีอุบาทนั่น นี่ฮะวัฒนธรรมนั่นก็บ่อยเดียว ก็ไม่เอามาแรงของขนาดนั้น กล้องในป่าในร่มในเตเตเม็ดเม็ดนั้นให้รู้จักไรจะมั่งดิ ก็สื่อป้าและไล่ตางนุ่งง่ายกี่แล้วแต่เรื่องกล้องปิด ใครเดี๋ยวกล้องแต่ว่างแข็งว่างข้ามาจบเฮ้ยแพ้มาจบ พูดแต่เตจุ่มจนไม่รู้จักไรเถอะนะ มูทูมาตามือแรงไงปะนั้น คุยบอกกันเจียว เอาของวันนั้นมาแรงกัน ไม่รู้จักไรไม่รู้จะเรื่องต่อได้วันนั้นนะโยปะนั้นนะ อืมแต่เทวดาก็ตกใจ กี่เล่ตาเทวดาไม่รักษาเราก็แต่แรงเร็วๆอยู่ปะนั้นนั้น คุยบอกกันเจียว สาธุ นั่นก็แรงเรื่องแต่ต้องไม่น่ากินดีวะ ลำอยู่ปะนั้นเนี่ยมึงสมัยนี้นะสมัยดันได้ไออดตำหยดไม่ได้ยับ นั่นกูกูถือผ้าซิดกูผ้าซิดเหมือนปลา พอตอนนั้นวัดแถวเมืองก้อนแกว่า ปลานั้นเมื่อ ไม่ความเรียนเบยสวดบวชกับเบยชั้นแกว่า จ้างตายปลาลวดกวดแตกประมันปลาตายปลาชั้นอย่างว่ามันเติบ พอตานแกว่า นั่นกูก็เมื่อกันนี่กูถือผ้าซิดของกู มีผ้าซิดประจำตัว ผ้าซิดพันปรือ ว่าเจ้าเจ้าเดินก้าวด้านน้ำจ้า นั่นนั่นนั่นปาสิทธิ์คนหนึ่ง แล้วว่าคนรู้จักหน้านั้นหนังตรงไหน พอว่าเขาอยากคอแล้วปลอเข้าไป แล้วตั้งใจสั่งของที่ต้องการไข่ลวกซ้ำน้ำชาเสตังเมซอง นุ่มข้าวพองโจกหมูนุ่มคู่หวาน กินเสร็จแล้วแคบยกขึ้นอย่าดังนั่นออกจากร้านที่นั่งแล้วเดินอย่างนั้นลังแล ใส่งานลังแลมันนี่เรียกไปเสียเองแต่นะ เออบอกว่าเราไปธุระกำลังเก็บ กินในเร็วมันกว่าเล็บอย่าไปแย่แรง ถ้าเรานั่งกินยกกอดมันอย่างนั้นเล่กลมอยู่แต่หนังสือพิมพ์แล้วไม่ยิ้มเลย ใส่แว่นดำตั้มเป็นไม่รู้จักใกล้มาตักกันหนังไอ้ตินแล้วกินไอ้เจย ตึงเขากิด กันหนังซึมตั้มลืมเลยตึงเขาเคยเลี้ยงเรากะกำเขาเองเลยนะ อ่าไม่ไม่ปักไก่ครอบตอนนั้น อ่ากระจายปาทิศนี้ ปาทิศที่แตกเลือดในกล้องเพื่อนหน่อย เออกับบัดนี้ มาในขอบเลย ไม่กอบกันแล้วแบบนี้นะ อืมเราจะตั้งใจมากินตั้งปี วันนั้นนั่งกินเปลือกแตงในนุ่น อ่ากูทำนี่ว่าโบแต่ว่าใจเงินไปกรอบบาท โลกแดงกินว่ากรด กลางไม่กี่ที่แต่อย่างแดงอย่างงูเลย เออในเพื่อนนั้นมาใจอ่ะตัวนั้นเด็กมันก็ตุ่มเด็กเดียวเรากินก็ใจอ่ะเพราะว่าราชินีขวัญมายมบาบานี่มาเอาคนเจอ อักษรทอดตุ้งทำไมกินเปลือกแตง อืมอ่างไปนู่นแล้วว่ายังว่าเรื่องจะกินได้ก็ด้วย ยมบาบานก็มาเอาอยู่เมียนเนอะ คนควันกันอยู่อันเรากี่ว่าไอ้ตำต้มใส่ดองกินมั้ง ตำนุ่มโก้กินกับดองมั้ง อ่า อันกินว่าก็ไอ้ตำต้มกินมั้งไงมั้งตำนุ่มโก้กินมั้งที่เขาควันควันอยู่ กูบอกว่าของกูนี่คนอักษรท้อแต่ว่า ไม่กินเปลือกแตงแล้ว ยมบาบานเอาเมนลุยแต่มันคนหนักร้อนต้อมาลุยแต่มันคนเจอเตรียมเจอตายเจอตอกกันว่ากลุ่มแต่มัน ปนันจริงว่าจริงอะไร แม่จานี้แต่มันนั้นต้องลงแต่รุดเปลือกแตงกันมาจากกูกินคนเดียวดูกูแม่ไงกดอีดกดอีดกดอีด ได้แนวรวมลุยแต่มันเดียว แล้วตายากเพื่อนกับเพื่อนก็กินกัน อืม เนี่ยนี่รู้ไปแพ้ประชาธิปไตยนี่ อาเซทานเรือมาบูสู้บูสู้ให้ไปเดือดร้อง เรื่องไปเที่ยว มึงมันยังไงบ้างแล้วมันมาเทงนี่ไปเที่ยวเล่นกันนี่นี่ก็มันใจ อ่าคนนี้แต่ว่ารู้ว่าซ้อนก็ก็ไม่ซ้อนก็ คนในยุคมันไม่ความเขาถือว่าเขาก็มีความรู้เหมือนกันถือว่าดูโต๊ะก็ เราต้องจ่ายซื้อใช้กับไปในซื้อ อ่าเช่นว่า ภาคอีสานซื้อพื้นบ้านนี่มีหม้อลำมีหม้อลำหมูมี อ่า ลิเกโคราชนะภาคเหนือมีการกวนเล็บมีการตีกลองสะบัดชัยมีอ่าเดี๋ยววันละกอดรอเชียงใหม่ภาคกลางลำตัดเพลงจอยอ่า ละครชาตรีเพลงหน้า ลิเก ภาคใต้เปลี่ยนบอกโบราณนั่งตะลุง ลิเกก็ลันตา มาโยงรองเงง เราใช้กันในซื้อพวกนี้ทีนี้ก็ไม่มั่นใจ นะแต่ว่าไม่ใช่ตาแต่ว่าไม่ใช่ตาแต่ว่าเออก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวบาทที่บาท เราต้องเอาไว้เอื้อนมามั่งซึ่งหลานบันละหน่อย ใช้เข้าไปก็อย่างว่าสอดแสกเชื่อมเข้าไป โอ้ โอ้แนวไม้ม้ามล้นดอกอ๋อ มันน่าจัดจริงท้ายไป เปลี่ยนความรู้สึกทันที อ่าเช่นว่าของปากกลางเนี่ย ลำตัดไม่ว่าว่าก็กำลังจะนิยมชมชอบ ลำตัดนี่เรียกว่าเป็นศิลปะมีทั้งรำแล้วก็เน้นในด้านบทกลอนรู้สึกน่าฟังนะ การรำ จดจอย รูปร่างจอยจดแข็งกดก้าจี้วีมงเลยคิดว่า อ่าทีนี้มันต้องมีซอยใช่ไหมอืมแล้วซอยกับ ซอยมันนี่ก็เราทำตามภาษาเราแล้วเราไปเรียนลำตัดปากกลางที่เราใช่ไหม เจ้าช่อมะม่วง ว่าแล้ว เจ้าพวง ไฟ น้ำชุบแล้วลูกขามอ่อนๆปากกลางก็ว่าน้ำพริกว่าไหมนะ กินกับข้าวร้อนๆแล้วแกงปลาช่อนใจ เจ้าพวงมาไฟ เจ้าชอบมะม่วงเจ้านางไอเจ้าพวงมาไฟ น้ำชุบแล้วลูกขาวอ่อนๆน้ำชุบแล้วลูกขาวอ่อนๆกินกับข้าวร้อนๆแล้วแกงปลาช่อนใหญ่เอาไว้มึงเสีย